โอเค วันนี้นะคะจะเป็นวันที่ 20 โอ้ my god 20 แล้วนะคะ ซึ่ง มีความรู้สึก อยากกินเมื่อคืน ไม่รู้ทำไมอยากกินมากหิวมากทั้งๆที่กินข้าวกินอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกยังหิวอยู่นะคะ บอกแม่นะเชนว่าหิวหิวหิวนะคะ แม่น้องเชนบอกว่าให้สั่งมาเพิ่มเลย ให้ทำเพิ่มได้เลยอะไรอย่างเงี้ยหิว แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปกินเพิ่มนะคะ นอกจากกิน ตอนแรกกะจะกินโยเกิร์ต แต่ว่า ด้วยความที่ มันเยอะไป ก็เลยได้กินส้มกับ โยเกิร์ตมันถ้วยเยอะมันใหญ่ เพราะว่าพี่ซื้อมาเป็นถ้วยใหญ่ๆเลย ทีนี้ด้วยความที่เราอ่ะหิวไงเราก็เลยกินถั่ว กินอินทผลัม3 เม็ด แล้วก็ตอนแรกกะจะกินส้มก็จบด้วยถั่วกับอินทผลัม3 เม็ดนะคะ ก็โอเคใช้ได้นะมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันก็ เฮ้ย มีความอยากกินมาในวันที่ 19 ยังไงคะ ก็วันนี้วันที่ 20 นะคะ วันนี้เราจะมาสรุปผลนะคะ แต่ก่อนจะสรุปผลนะคะ ไปออกกำลังกายก่อน ไป let's go ไป นี่ไปวิ่ง ออกกำลังกาย ไป
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Satisfied. My weakness comes and goes.
Hello สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา บ่ายกี่โมง บ่าย 4 โมงนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ แถวบ้านนะคะ เมื่อเช้าก็ออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วแหละ แต่วันนี้ เหมือนไม่มีแรงเลยอะ ก็นั่งเรียนแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะคะ วันนี้รู้สึกว่าตัวเอง <laughs> มีขี้เกียจบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าโอเค ไม่ ก็คือทำแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าที่เคยที่จะทำนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันที่แบบ ดูบรรยากาศดิ ฝนจะตกค่ะ ก็มาสรุปให้ฟังนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับวันที่ 20 ของเรานะคะ ซึ่งวันที่ 20 ของเราถามว่า อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ ก็ถามว่าดีไหมดีนะคะ เพราะว่าเราเหมือนเราได้ maintain ตัวเองอะเหมือนเราได้แบบรู้จักตัวเองมากขึ้นในเรื่องของ การใช้ชีวิตกันอยู่นะคะ ก็ 40 day challenge คืออะไรนะคะ 40 day challenge ก็คือสิ่งที่พี่ฝนคิดเองแหละ <laughs> ว่าอยากทำ ก็คืออยากเปลี่ยนตัวเองบางอย่างนะคะ เปลี่ยนนิสัยแล้วก็มี target ซึ่งมันก็จะนานนิดนึงเพราะว่า 40 วันเลยเนาะ บางคนก็บอกว่าทำประมาณ 20 วัน 2 อาทิตย์ก็พออะไรเงี้ย แต่ว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนให้เป็นนิสัยจริงๆนะคะ เราก็ต้องทำแบบ long term นิดนึง ซึ่งมันก็เลยกลายเป็น 40 day challenge นะคะ ก็คือทำทั้งหมด 40 วัน ก็จะไปจบวันพอดีก็จะเป็นวันเกิดพี่ฝนพอดีนะคะ ก็คือวันที่ 29 ทีนี้ 40 day challenge เนี่ย สิ่งที่เราหลักๆต้องทำนะคะ ก็คือในเรื่องของข้อแรกเลย ก็คือในเรื่องของการตื่นนอนนะคะ ก็ต้องตื่นนอนเช้าขึ้นนะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้ต้องไม่สนูด ในกาปลุกนะคะ ถามว่ามีสนูดไหมก็มีประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ ใน 20 วันที่ผ่านมา ข้อที่ 2 ก็คือในเรื่องของการกินน้ำนะคะ water ก็ต้องประมาณ 2-3 ลิตร ซึ่ง เอาจริงทำได้ไหม ทำได้นะ มีแค่ 2 วันที่ ตั้งแต่อยู่มาก็คือมีแค่ 2 วันที่ทำไม่ได้นะคะ แล้วก็เรื่องที่ 3 ก็คือในเรื่องของการกินนะคะ ก็เป็น IF ก็คือกินประมาณ 11 โมงถึง 1 ทุ่ม แต่จริงๆเราจะกินอยู่ประมาณ10แบบเที่ยงอะถึงทุ่มเลยอะก็ถ้าถามว่าทำได้ไหม ก็มีหลุดแค่วันเดียวนะคะ ก็ถามว่าดีไหม รู้สึกดีเลยนะ ข้อที่ 3 แล้ว 4 สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่กินของหวานนะคะ ของหวานทุกชนิดก็คือไม่กิน ยกเว้นขนมปังโฮลวีตอันนี้ยังต้องกินอยู่นะ เพราะว่า มันมีให้เลือกเยอะไม่มากนะคะ ฉะนั้นก็ ยังกินแป้งอยู่นะจ๊ะ แต่ว่านิดนึงไม่เยอะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดผลลัพธ์นะคะ คือการที่ เข้าห้องน้ำทุกวัน แล้วมันดีมากทำให้ผิวเราแบบ เนี่ย นี่อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ละเอียดขึ้นอะผิวแบบผิวสวยขึ้นแบบ สวยสวยอะแบบละเอียดขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นสิวนอกจากมีประจำเดือนก็จะมีเม็ดหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีเม็ดหนึ่งแต่ที่เห็นสำคัญที่สุดก็คือผิว ละเอียดมาก ละเอียดขึ้น ก็คือมันเหมือนแบบเวลาเราเข้าห้องน้ำขับถ่ายได้ทุกวันนะคะ มันก็เลยทำให้ผิวเรา เหมือนเติมอะไรเข้าไปแล้วมันแบบมันรับเลยอ่ะดีมากนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และอย่างที่อีกอย่างหนึ่งก็คือการพัฒนาตนเองนะคะ ก็ รู้สึกเหมือนเรามีเป้าหมายมากขึ้น สำหรับ 20 วันนะ แต่ยังไม่ได้บอกว่าอีก 40 วันอีก 20 วันข้างหน้าจะเป็นไง ให้มันครบ 40 อ่ะ ก็เราก็มีเป้าหมายในการแบบทำมากขึ้นนะคะ อันนี้ เพิ่งซื้อรองเท้าใหม่ ปวดเท้า ออกกำลังกายทุกวันนะคะ ก็ต้องลงทุนกับเรื่องนี้นะคะ ตอนแรก คืออยู่มา 6-7 เดือนไม่ลงทุนเรื่องนี้เลยก็ เจ็บเท้านะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ก็มีอาการ เจ็บเท้าเนื่องจากเราวิ่งเราออกกำลังกายเกือบทุกวันนะคะ ตอนนี้เราเริ่มดีขึ้น สำหรับใครที่ กำลังดูพี่ฝนอยู่นะคะว่า 40 day challenge ของพี่ฝนเป็นอะไร อยากรู้ก็ทักมาได้นะคะ แล้วก็อยากเข้าโปรแกรมก็เข้ามาได้กันเลย อยากมีเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็มีพี่ฝนกับแม่แม่นาเธอ สองคน เฮ้ย แบล็คเบอรี่ อันนี้มีแบล็คเบอรี่ให้กินตลอดทางเลยนะจ๊ะ อันนี้แบล็คเบอรี่สวยมาก แต่อันนี้เหมือนไม่ค่อยมีของ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ 40 day challenge ของเรา ก็ใครที่ ชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเข้าร่วม เข้ามาเลยอยากมีเพื่อนเยอะๆ อยากมีเพื่อนแบบเยอะๆเลย สิ่งที่จะได้รับก็คือในเรื่องของ การมีวินัยนะคะ ก็ รู้สึกตัวเองว่ามีวินัยขึ้นนะคะ แล้วก็มีเป้าหมาย เพราะว่าถ้าเราอยู่เฉยๆแบบ ไม่ทำอะไรเลยอะมันก็ ไม่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตใช่ปะแล้วมันก็จะกลายเป็นว่า เรา ปล่อยเวลาให้ผ่านไป แต่ถ้าเราทำอะไรที่แบบมีเป้าหมาย เป้าหมายของพี่ฝนก็คือแบบการอยู่แบบมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เพื่อป้องกันโควิดด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือให้ร่างกาย fit and firm ทุกๆวันนะคะ และสิ่งที่เราจะได้รับก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือการพัฒนาตนเอง ก็ทำให้มัน มีระบบระเบียบมากขึ้น เรื่องของการ เขาเรียกอะไรอะการที่เราแบบเรียนเพิ่มเติมในสิ่งที่เราอยากรู้นะคะ ก็นี่ก็เป็น benefit อย่างหนึ่งอะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ อัปเดตนะคะ วันที่ 20 ของ 40 Day Challenge to Change My Life โอเค ตอนนี้เราจะไปเดินต่อนะคะ ซึ่งที่นี่เลย ที่เดิมๆที่เราชอบ วันนี้ ไม่ได้เดินนานแล้วไป let's go ไปเดินกัน